เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าธันวาสองห้าหกห้าหน้าต่างมันบ่ทันปิดบ่
อืม
อืมค่ะพศสองห้าหกห้านะคะ คือมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าค่ะค่ะ คือนางถุงผ้าปู่เนาะค่ะเพิ่นก็นี่ล่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อยถุงบักใหญ่เลยค่ะสิบเจ็ดถุง
อืม โอ้นั่งทุ่งหลายครับ
ให้เอามาวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นเอามาก่อนก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
อาจจะเป็นปัญหาปู่เนาะค่ะ เอามาไว้ก็บ่เป็นหยังรุ่นที่หนึ่งเจ็ดว่าซั่นแล้วรุ่นที่สิบเจ็ดนะคะมันมีเนี่ยอันนี้
ท้าวเวสสุวรรณบ่ค่ะ
งามเนาะเนี่ย
ครับผม
ของท้าวเวสสุวรรณนั่นล่ะ
โอ้หนึ่ง
เบิ่งนี่เป็น
สิบเอ็ดสิบเจ็ด
เจ็ด
ดอกไม้สีแดงงาม
พระองค์
ครับผม
เลยล่ะเนาะ
สิบเจ็ดพระองค์ค่ะใช้สิบเจ็ดองค์เนาะค่ะค่ะรอฟังก่อนว่าปู่เลาสิว่าจั่งใดนะคะ
ครับผม
เราต้องรอก่อนก็สิหนาวเนาะ <laughs> ก็ลดลงเพิ่มกันบ่แม่นลดเพิ่ม <laughs>
อืม
ค่ะเพิ่นก็เทิงคุณแม่บายศรีนะคะเทิงนางถุงผ้าปู่นะคะเพิ่นก็เอาบายศรีมาเปลี่ยนให้ปู่ใหม่นะคะสามคู่มื้อนี้ปู่ก็ให้โชคให้ลาภเพิ่นไปค่ะรอฟังก็สิตัวเดียวกันนะคะค่ะเพิ่นมาแต่เช้าเนาะค่ะเพราะว่าทางช่องเราก็เลยบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่ง
ครับผม
ค่ะก็เพิ่นก็กลับแล้วกลับแต่เช้าให้ว่ามาแต่เช้าเพิ่นติดธุระค่ะเพิ่นก็เลยเอาบายศรีเทพมาถวายปู่พร้อมกับปัจจุปัจจัยแล้วก็ถุงเนาะค่ะถุงเบอร์สิบเจ็ดนี่ล่ะค่ะก็รอติดตามมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะวันที่ยี่สิบเก้าที่วัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านมืดนะคะมีการแจกปลาทูนำเนาะค่ะมีปลาทูพร้อมค่ะโทรสั่งเพิ่นเรียบร้อยนะคะผู้ใดอยากไปร่วมบุญนำสิไปลงทานน้ำหรืออิหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่เราอยากเฮ็ดเนาะค่ะมื้อนั้นก็ไปแห่ต้นเงินนำกันคือวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็วันหลังวันที่สามสิบเนาะค่ะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดหรือวันที่หนึ่งค่ะรอติดตามเพลงแม่ครูเนาะค่ะที่ไปอัดกับพ่อนิดสาธิตทองจันทร์นะคะพอดีใส่ปีใหม่เลยนะคะผ้าป่าสัญญาใจค่ะรอติดตามเนาะค่ะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็สิได้ไปบันทึกเสียงก็คือวันที่สามสิบค่ะจังรอฟังของพ่อนิดสาธิตทองจันทร์นะคะพร้อมกับของแม่ครูเพราะว่าลองตอบกัน
อืม
ค่ะแล้วก็มีบทเพลงที่สองบ่ทันตั้งชื่อเพลงอยู่แต่ว่าเพลงแล้วแล้ว
เดี๋ยวให้ปู่ตั้งให้
<laughs> แม่ครูเออแม่ครูแต่งแล้วแล้วค่ะเรียบเรียงเสียงดนตรีซะก่อน <laughs> เรียบเรียงเสียงประสานกันอาจารย์ต้อมหน้ากากนะคะหิมภูเรคคอร์ดเนาะค่ะที่แม่ครูไปบันทึกเสียงนะคะก็รอติดตามบ่นานเกินรอค่ะสิมีมิวสิกอีกนะคะมีภาพพร้อม <laughs> จังกดเบิ่งนะคะสิเขียนว่าหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะสิมีแต่ช่องเพลงนะคะนี่เป็นช่องเพลงของแม่ครูนะคะ
ครับผม
การลองกดติดตามหอมหวนเทพรุ่งเรืองแล้วก็เฮาก็พิมพ์ขึ้นนะคะอยากฟังเพลงใดนะคะก็สิมีภาพประกอบก็สิมีวอนปู่ขอหวยแล้วก็ มีท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็รำบวงสรวงปู่พญานาค ค่ะในนั่นล่ะค่ะผู้ลางคนก็อาจสิติดไปนำเนาะค่ะภาพเจ้าของก็ จั่งกดเบิ่งนะคะ ค่ะหอมหวนเทพรุ่งเรืองก็ เป็นช่องหมอลำเนาะค่ะช่องเพลงโดยตรงแต่ว่าบ่มี นี่นะคะบ่มีแนวทางค่ะแนวทางก็คือต้องติดตามทางช่องยิ้มเนาะค่ะยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยเสยพารวย
ครับผม
น้องณัชชาพาโชคแล้วก็น้องไอพารวยเนาะค่ะค่ะกดติดตามเนาะค่ะเพราะว่าเฮาอย่าพลาดเพราะว่าปู่เว้ามันก็มีความหมายคือคุมื้อนี่แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะก็พอได้อยากได้กินเนาะค่ะเนาะก็ได้
เพิ่นชื่อว่าจั่งใด
ครับผม
ทุกมื้อค่ะ คือได้ทุกมื้อคือผู้ลางคนนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ร่วมสะสมสร้างบุญหลายผู้หลายคนนี่ค่ะคือเพิ่นร่วม <coughs> อันนี้เพิ่นร่วมมานะคะนางสาว
แม่เพิ่นชื่อว่าหยังเกาะ
ชาลิสานะคะอุ่นแสงแล้วก็มี
น้อย
นายธนิตพลธนิพลบ่ธนิทนแก้วกัญญานะคะเพิ่นก็ร่วมบุญมาผู้ละสี่ห้าร้อยเนาะค่ะแล้วก็ทางช่องยิ้มเนาะค่ะสิเป็นทางแม่ครูค่ะรายชื่อก็เอาขึ้นให้ปู่ก็แจ้งให้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นได้โชคผู้ลางคนบ่ได้โชคก็ทำการทำงานอยากเฮ็ดบุญอยากร่วมบุญไปกับแม่ครูวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะแม่ครูก็สิไปแห่ต้นผ้าป่าร่วมสร้างกุฏิพระนะคะ
ค่ะ นาแก้วแม่นบ่
ครับผม
ค่ะสร้างกุฏิพระแล้วก็สร้างกุฏิเจ้าอาวาสเพราะว่าเจ้าอาวาสก็บ่ทันมีกุฏิ
ครับผม
<laughs> ก็มีอยู่ค่ะมีเพียงแต่ว่าแม่ครูก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะให้เพิ่นได้อยู่
ครับ
เหมาะสมจั่งซี้นะให้มันสีงามจักหน่อยให้เป็นตาอยู่จักหน่อยนะคะปู่เลาอยู่จั่งใดอยู่ได้หมดล่ะเลาว่าบ่ยากดอกบวชเป็นพระอยู่ไสได้หมดเลาว่า อืมต้องปฏิบัติเนาะค่ะ ค่ะก็เฮาก็อยากเฮ็ดให้เพิ่น สีงามๆจักหน่อยเนาะค่ะเฮาก็ บูรณะไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะแม่ครูก็สิพาเฮ็ดไปเรื่อยๆหรือว่าสิเฮ็ด เป็น เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นคือโรงอาหารเนาะ เฮ็ดเป็นโรงครัวนะคะแม่แม่ครูก็สิเฮ็ดโรงครัวอีกแล้วก็สิเฮ็ดหม้องพักที่
ทุกคนแม่นบ่
แม่ชีเนาะค่ะเพิ่นมาปฏิบัติจั่งซี้นะคะคือคือเรามาวัดศรีวันพระนี่ล่ะค่ะเรามาปฏิบัติธรรมจั่งซี้ เราก็มีหม้องพักพาอาศัยเนาะค่ะแม่ครูก็สิค่อยเฮ็ดไปนะคะเฮ็ดค่อยไป คือกันกับ เอฟ ซี นี่ล่ะค่ะร่วมบุญมาร้อยสองร้อยก็คือได้เฮ็ดบุญนำกัน แม่ครูก็สิบูรณะไปเรื่อยๆอันใดเห็นว่า มันบ่มีมันขาดตกบกพร่องทางวัดทางวาแม่ครูก็สิเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อทางสิเฮ็ดโรงครัวเพราะว่าโรงครัวเพิ่นก็บ่มีนะคะบ่มีหยัง ค่ะคือส่ำว่าเราไปเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะ
ครับผม
เฮ็ดไปเรื่อยๆตราบเท่าที่ที่ ปู่เพิ่น ให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างแม่ครูก็สิพา เอฟ ซี เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะก็บ่เป็นการเรี่ยไรเนาะค่ะบ่เป็นการเรี่ยไรบ่เป็นการรีดไถไผเนาะค่ะอันนี้แม่ครูให้เป็นแนวทางคัน เอฟ ซี มีจิตใจใสศรัทธาคือเห็นแม่ครูเฮ็ดแม่ครูสร้างคันอยากร่วมนำเนาะค่ะสิเป็นห้าบาทสิบบาทหรือว่าร้อยสองร้อยพันสองพันก็แล้วแต่แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะค่ะสมัครใจจั่งเฮ็ดเนาะค่ะอยากร่วมบุญนำจั่งเฮ็ดอันนี้คือก็บ่ได้บีบบังคับไผเนาะค่ะคือแม่ครูเฮ็ดอยู่แล้วค่ะแม่ครูก็เฮ็ดคือจั่ง เอฟ ซี ก็เห็นทางช่องยิ้มเพิ่นก็ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ไปถ่ายให้เบิ่งว่าเราสร้างหยังมาแด่จั่งซี้น่ะค่ะก็นี่ล่ะค่ะผู้ผู้เพิ่นใจบุญสุนทานเพิ่นก็เห็นแม่ครูเฮ็ดสร้างเพิ่นก็มาช่วยจั่งซี้น่ะค่ะมาคือคุณนวรัตน์จั่งซี้น่ะมื้อนั้นก็เพิ่นมาด้วยตัวเองเลยค่ะมาถวายห้าหมื่น
โอ้ครับผม
ร่วมสร้างค่ะร่วมสร้างกุฏิพระเนาะค่ะแล้วก็คุณแม่น้อยหลายผู้หลายคนล่ะค่ะเทิงแม่รอดแม่หยังเนาะค่ะแม่ลำไยหมู่นั้นล่ะค่ะที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ถือว่าได้บุญนำกันเนาะค่ะอันนี้นางน้อยนาคแก้วเนาะค่ะถวายปู่หนึ่งพันให้แม่ครูห้าร้อยนาคน้อยสองร้อยเนาะค่ะเอาของนาคน้อยสองร้อย <coughs> แล้วบัดนี้ทีมงานก็มีเอกมีวันมียิ้มมีแตงโมมีนัชชามีไอคนละร้อยเนาะค่ะจากชัยภูมิเนาะค่ะนางน้อยค่ะคนละหนึ่งร้อยบาทน้องไอก็หนึ่งร้อยแตงโมยิ้มอ่ะคนละร้อยค่ะอันนี้เอาให้นัชชาแล้วก็เอกวันค่ะ <laughs> ยืมบ่ถึงค่ะหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามเนาะค่ะก็นี่ล่ะแม่นว่าแม่ครูบ่ได้เอ่ยชื่อแม่ครูบ่ได้เอ่ยชื่อปู่เพิ่นก็รู้เนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็รู้คือเก่าค่ะแม่นจั่งใดเราเฮ็ดบุญเราล่ะได้เนาะค่ะแม่นว่าเราเฮ็ดไว้สร้างสะสมไว้บ่หาแต่อันนั้นก็ได้คือเก่าเนาะค่ะจั่งซั้นเพิ่นบ่พาเฮ็ดพาสร้างคือแม่ครูก็เป็นตัวแทนให้ปู่เนาะค่ะเพราะว่าจิตทิพย์กายทิพย์เนาะค่ะจิตทิพย์กายทิพย์สามารถย่างรู้ฟ้าดินสามารถรู้อนาคตทางหน้าแล้วก็เพิ่นก็สามารถให้โชคให้ลาภแม่ครูนำเนาะค่ะแม่ครูก็ได้เฮ็ดทยอยเฮ็ดไปเรื่อยเนาะค่ะ
ครับผม
มันก็ด้วยนี่ล่ะคันว่าที่สิ่งที่เรามองบ่เห็นแต่เพิ่นสามารถดลบันดาลเฮ็ดให้เป็นโตเป็นตอนสามารถใช้คนให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะคือเราเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นก็มีรางวัลให้เนาะค่ะคือแม่ครูก็เฮ็ดก็สร้างเพิ่นก็ให้ชีวิตแม่ครูดีขึ้นราบรื่นเนาะค่ะก็คือหยังก็คือจากบ่มีรถก็มีจากบ่มีบ้านก็มีจั่งซี้น่ะค่ะแล้วก็เพิ่นก็สามารถดลบันดาลให้ลูกให้หลานจั่งซี้แหละคือจั่งได้มาเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังให้ เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นก็เป็นบุญของเพิ่นเนาะค่ะเป็นบุญแล้วก็ให้มี ให้ลูกให้หลานมีอยู่มีกินนะคะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นก็ได้นำเนาะค่ะ งวดนี้บ่ได้ก็งวดหน้าจั่งซี้นะคะ แล้วก็เพิ่นก็มีชีวิตดีขึ้น บางคนก็มาของานเนาะค่ะ ขอโชคขอลาภบ่ได้ก็ขอกิจการงานก็ผ่านพ้นไปด้วยดี เพิ่นก็มาแก้บาแก้บนด้วยความเชื่อและศรัทธาของเพิ่นมันก็เลยเกิดเนาะค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็สิ่งที่มองบ่เห็นเราก็บ่ลบหลู่เนาะค่ะ เราก็เฮ็ดไป เราบ่มักเราก็บ่มักบ่ชอบเราก็เลื่อนผ่านแค่นั้นล่ะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ บ่เป็นหยัง เพราะว่าการทำบุญแม่ครูก็บ่ได้บีบบังคับผู้ใดอยู่แล้ว คือเราใจใส่ศรัทธา เราอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะค่ะ มันอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจ อันใดมันก็เกิดจากจิตจากใจเรา มันจั่งสิเป็นบุญไปได้ แม่นบ่ล่ะค่ะ ค่ะ อ่า บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
อีกคลิปหนึ่งว่าที่เพิ่นเฮ็ด
ครับ
ถูกเลขสามตัวสามสามเที่ยเลยเมื่อวาน
บ่ค่อยเจ้าเอาเครื่องไล่นั่น
จืดจืด
มันก็สั่นบ่เซาแหล้ว
มันต้องสลับกันกับเครื่องใช้
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ
มันก็แยกออก
โหลดไปเลยแยกให้เขาเฮ็ดให้แยกออกมา
กด stop
แยกไล่ออก